โอเค
เอาตัวอะไรบอก โอ้ นี่ จำนี่ไม่ก็ขูด เออ มันทำตัวใหญ่มากเลย
มาเลยมาหาเห็ด
ต้องหมุนเย็นไหม
เย็น
เย็นทำไมอ่ะ
แล้วก็น้องพัดให้ป้า
เหรอ
หาเห็ดปลาไปแกงกันได้อค่ะเด้
ต้องหมุนจะหนาวหรือยัง
อ
อ้าวนี่คืออะไรอ่ะ
ไป เดี๋ยว
ย้ายไปทางไหนแล้ว มาไว้ลูก
อะไรนะ
มาไว้
โอเค วันนี้จะกลับหรือยังอ่ะ
ได้เลยลูก
ใกล้จะกลับได้เหรอ
ค่ะ หาเห็ดตะกอนให้พ่อแกงตะกอน
ทำกินหนูเห็นอะไรอ่ะเฮ้ยดูนี่สิ
ไหนเอาถือได้ลูกเล่นได้
นี่สิเขาบอกว่าเล่นได้อ่ะ
ครับนี่ได้แม่พ่อเฮ็ดได้ลูกนี่เด้โอ้ยเฮ็ดหยังน้อนี่น้อ
โอ้มันบินได้อยู่อ่ะ อะไรนะ
น่าสิกินได้
อ่ะ
น่าสิกินได้อีกอันนึงได้แล้ว
ตัวใหญ่บ่
กินบ่ได้ก็ตายเท่านั้นหรอวะ
เมื่อตะวันออกเฉียงใต้
เสียงอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเห็ดอยู่ไหนไง สิริบอก
ยังก็
สิริบอกว่าเห็ดอยู่ตรงไหน
เฮ็ดอยู่นี่นะ
มุ่งหน้า
มุ่งหน้าไปทางใต้ซีรีบอกถามซีรีดูเฮ็ดอยู่ไหน
โซลีบอกว่ายังไง คือป้องงูโซลีบอกว่ายังไงอ่ะมัน
เฮ็ด
มันหอยบูดูเขาบอกว่าเหรอ
ซีรีบอกว่าเห็ดอยู่ไหนถามซีรีดู
นี่
เห็ดละโงกอยู่ตรงไหนถามซีรีบ้างกันนะ
ชี เห็ดเห็ดมันอยู่ไหน ชีลี
เออ บอกน้องด้วยสิลูก
บอกนางด้วย
น้องจะกินเห็ด
ต้องอยากกินเห็ด
เห็ดได้อยู่เห็ดอันนี้ก็เห็นก็
แม่ โซลีนี่ แม่เมื่อกี้ชิลีมัน อุ้ยแม่ดูสิหนอนมันกำลังแม่หอยมันกำลังนอนอยู่นี่อยู่
ครับครับ
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
หอย
ฮะ
หอย
หอยมันทำอะไรอยู่
ไหน
เนี่ยโหหอยมันกำลังหอยมันกำลังนอนอยู่ตรงนี้อยู่อ่ะ
ไม่ไม่ใช่หอย
อยู่ข้างในมันอ่ะโอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
มีมาระวังค่ำเลยลูกเอ้ย
น้อง น้องไม่ต้องเข้าไปนะ โอเค เย็นเลย
ขอป้าหาเห็ดกันค่ะ
หาเห็ดกันค่ะ
วันว่างๆก็ต้องหาเห็ดไปกิน
ต้องหาเห็ดมากินค่ะ
ครับสิลูกไม่ใช่ค่ะสิลูก
ครับเหรอ
ครับ
แล้ว
ได้พวกสีได้พวกแกงแล้ว
แม่พูดข้าเหรอแล้วน้องก็พูดครับเหรอ
โอเค ได้ที่ได้พวกแกงแล้วค่ะ
อันนี้เราจะได้
บ่รับรองความปลอดภัยได้ค่ะเด้อมันจะกินได้บ่
ว้าเจอแล้ว
ไหนยัง
นี่ไง
โอเคเห็ดอีหยังน้อนั่น
ไหน
ในมือน้องอะไรลูก
ฮะ
เห็ดมันคือเห็ดอะไร
เห็ดปลาลาตามา
แม่บอกเป็นตัวแสบกันนะ เห็ดพันธุ์ใหม่ค่ะ
ก็นี่ดิ มันทำไมมันไม่บินอ่ะ ทำไมมันไม่หมุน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 ล่ะ
ก็โยนขึ้นสูงสิลูก
แล้วแม่โยนขึ้นสูงสูงได้ไหม
มันมัน
ไหนได้เยอะยัง
มันเหี่ยวแล้ว เห็ดกำลังเหี่ยว อยากได้เห็ดละโงกอยู่จักกกสองกกจังสิเมื่อมานี่
สองกบเหรอ
โอเคเอาเอาเดินไปลูกเดินไป
มันจะครบหรือยัง
ยังไม่ครบหรอกยังโบเห็นจักกกอยู่นี่ หยิบเห็ดแล้วไปทางไหนล่ะบ้า
นี่ไง
เอาหยิบขึ้นมา นี่มาเห็นเห็ดแล้ว
อืม อืม
อ่ะหยิบมาใส่ลูก โอเค
ไม่รู้เห็นเด็กแล้ว
ครับเหยียบวันนี้
ฮ่าฮ่าฮ่านี่ไม่หาไม่เจอหรอกนะ
มีบอ พอมีลูกเขาเอาไปหมดแล้วไปย่างละ ยังมาข้างนอกไปไป ร้อนแล้วไหมเนี่ย หอหรือยังลูก
แล้ว มามามี่
หอ
เห็ด มัสลู
มัชรูม you want to eat mushroom
เวลายูมัสลูม เวลายูมัสลูม
โอ้ where are you mushroom Mushroom อยู่ไหน
อ่าอ่าอ่า
พี่ลีเห็น mushroom ไหม เห็นมาลูก
คืออะไรอ่ะ
ถามพี่ลี่บังกันนะ mushroom มีหม่องใดบ่
ว้าวไข่นก ไข่นกดูสิไข่นกมาแตกแล้ว
อ่ะทิ้งเลย
ไข่นกไม่แตกไข่นก แม่ มันไม่แสบอะไรครับ
มาหาเห็ดได้ค่ะเด้อ
แม่แสบอะไร
วันนี้เราจะมาหาเห็ด
แม่แสบอะไร
เห็ดอย่างเนาะเห็ดละโงกมึงบางลายเงี้ยไป
แม่เอบอกก่อนแสบอะไร
แสบมือลูกแม่แสบมือ
แม่เป็นอะไรอ่ะ
มื่อนี้พาลูกไส้เขาปลา
เมื่อกี้เราเห็นเลือดอะไรอ่ะ
โอ้ย
ไหนขอดูเลือดหน่อย เมื่อกี้เราเห็นอะไร
เลือดออกลูกไม่ไพ่บาด มึงมึงมึงแม่จะหาเห็ดละโงก
โอ้นี่จุงไม่โปรอะไรมา
โอ้ยเห็นแล้วเห็ดละโงก
เห็น
ครั้งแรกในชีวิต ที่เราเห็นเห็ดละโงก เห็ดละโงกมึงบักละเอามาเห็ดละโงก จ้า โอเคเอาบักละยิบอะไรเร็วเห็ดละโงกไอ้แม่ลูก
ไม่มันแสบบูเหรอ
มันจีแสบนี่ไหนนะภาษาเห็ดไหมยิบขึ้นมา โอเคให้ประงูน ได้หลายเลยเด้อค่ะเด้อมื่อนี้พ่อได้แกงแล้ว
ไม่นะไม่
ได้หลายแล้วป้าบักลาป้าออกออกไปทางพุ่น ไปทางพุ่นพ่อเรียกแล้วป้าไปเที่ยว เออกำลังออกไป มานี่มานี่
เตะมันเลยดิ
ไปลูกเดินเดินเดินไม่มายังไปละ พาลูกมาหาเห็ดค่ะเพื่อนนี่วันว่างๆหาเห็ดกัน
เห็ดมันเยอะหรือยัง
เห็ด อาเรียนตามหลังปังุน
แม่เห็ดมันเยอะหรือยัง
เยอะแล้วลูกได้เห็ดละโงกแล้ว
ที่รู้ฮะเห็ดอะไร
เห็ดเห็ดละโงก
เห็ดเลือก
โอเคไปยังยัง
น่าขอดูหน่อย
อยู่กับปังุนผู้ลูกเดินดีๆระวังระวัง ขอปลาหาเห็ดกัน
มันมีหมาป่าไหม
อู้หมาป่าเห็นสมือนี่นี่เนาะ
หมาป่าเยอะแยะไหม
เออหมาป่ากับหมาป่าสนะ ลูกก็บอกแม่กันมาแต่เน้นแต่เบิ่งเห็ด
หมาป่าบอก
ครับหมาป่า นี่ไงลูก
ไหน ตัว อะไรมันไม่มือน้องอ่ะ
<laughs> ที่ดินลูกมันโดนดินไปไปออกไปเลยละ
มันตายเด็ดมัน ส่องในมือน้องมันอันนี้มันก็ ดำเลยนะแม่
โอเคโอเคครับบ้างยังไงยังไง
แดด แดดแดดไฟไหม้
ครับ เร็วมาเร็ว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 เก็บ ตอนนี้อยู่อำเภอสังคม แม่นบอกว่าจังหวัดหนองคาย มาเที่ยวครับพอดีมาพอเห็นคนเก็บเห็ดก็เลยแวะมาหาเก็บเห็ดน้ำเพลิน แม่ว่าแม่เห็นอีกดอกนึงแล้ว เห็ดอย่างน้อดำๆกินได้บ่น้อสิตายบ่ฮึ
เห็นเห็ดแน่นอน
นี่ไงเห็ดเห็ดเห็ดอีกหนึ่งดอกครับใส่น้อนี่ดิ เห็ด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 ปลาครับเห็ดปลา
เห็ดป่า
ครับเห็ดป่าไม่ใช่เห็ดป้า
แม่ ป้าหมุนมาดูนี่สิแม่เอาเห็ดป่าแล้ว
โอเค
แม่เอาแม่เอาไปหยิบแม่หยิบไปให้ป้าหมุนสิ
ไปไปไป มาสาย
ป้า
เพราะว่าตอนสอบมันออกหลายเขามาเอากลับไปเบิดแล้ว มานำห้อยเขา
แม่บอกแม่ลูก
ก็ได้แต่ว่าพาลูกมาเก็บเพราะว่าลูกบ่เคยเห็นแม่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
แม่ แม่ลูกขอบอกโซลี แม่ลูกขอบอก
เอายังไปลูก
บอกโซลี
ยังก็ลูก
โซลี
อ่าบอกสิริอ่าสิริ
โซลี ได้เห็ดเลยหรือยังโซลี
โอเคไปไปไป
ถ้าป้องหมุน
เห็นแล้วบอกได้เห็นแล้วโง่ครอบได้หัน
เห็ดละงงกับ
เดี๋ยวไปหาหมองอื่นต่อได้ค่ะเด้อ